โรงเรียนบ้านหลุงประดู่ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม ก้าวล้ำซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนบ้านหลุงประดู่ มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ก้าวหน้า ตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนี้ เราสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคง ด้วยการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม พร้อมเป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านหลุงประดู่ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตยอย่างเข้มข้น เพื่อให้นักเรียนรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และเป็นพลเมืองดีที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เราเน้นปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถ ทักษะอาชีพแห่งอนาคต และเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น ลูกเสือ เนตรนารี เพื่อสร้างผู้นำและปลูกฝังการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา เราพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ หรือเด็กเรียนรวม ตามพัฒนาการรายบุคคล นอกจากนี้เรายังมุ่งส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ ตามความสนใจของเด็ก เช่น ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา เราส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ เราเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โดยสนับสนุนอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน และเร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพ เราพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย ทั้งด้านภาษา เทคโนโลยีดิจิทัล และทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก การจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล ที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพและพัฒนาการรายบุคคล เรามีระบบการบริหารจัดการที่เป็นระบบ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และได้รับการประกันคุณภาพภายนอก รอบ ห้า จากสมส เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหลุงประดู่ ขอเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสพท เพื่อสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ เป็นคนดี มีคุณธรรม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของชาติสืบไป ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ